หากคุณต้องการเดินทางโดยรถตู้โดยสารบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร เพราะที่อนุสาวรีย์มีรถตู้มากกว่า 170 สาย มีจุดให้บริการถึง 7 จุด แล้วคุณจะเริ่มต้นยังไง โทรถามคนใกล้ตัว ค้นหาทางเว็บไซต์ หรือเดินถาม ลองมาใช้ Thaivans Application Application ที่รวบรวมข้อมูลสายรถตู้ที่ให้บริการในกรุงเทพและต่างจังหวัด ให้ข้อมูลทั้งราคา รอบรถ และสถานที่ปลายทางที่ช่วยให้คุณค้นหาสายรถตู้รอบๆบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิได้อย่างง่าย ไทยแวนใช้ง่าย ที่หน้าโฮมคุณสามารถซูมดูรายละเอียดต่างๆบนเกาะได้ และเมื่อใส่ชื่อสถานที่ปลายทาง จะแสดงข้อมูลต่างๆที่คุณต้องรู้ ตั้งแต่ทางเลือกในการเดินทาง ราคา เวลาให้บริการ เบอร์โทร เส้นทางที่ผ่าน แล้วกดบันทึกแผนที่ หรือ Google Map คุณจะสามารถเดินทางไปที่จุดขึ้นรถได้อย่างแม่นยำ สบายใจ ไม่มีหลง ไทยแวนยังรวบรวมข้อมูลแจ้งเหตุฉุกเฉินต่างๆ ให้คุณอุ่นใจทุกครั้งที่เดินทาง พบกับ Thaivans Application ได้ที่ Play Store ไทยแวนหารถตู้ฉับไว แม่นยำ สบายใจ ไม่มีหลง
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ What's Up Spring นะคะคุณผู้ชมคะที่ได้ชมจบไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นคลิปวิดีโออินโฟกราฟิกที่อธิบายถึงความเป็นมาของ Application นะคะที่จะทำให้คุณผู้ชมที่เดินทางด้วยรถตู้นั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งดูจบแล้วเนี่ยก็รู้สึกได้เลยใช่ไหมคะว่า Application อันนี้นะคะน่าสนใจมากๆโดยวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับกลุ่มคนที่ทำหน้าที่พัฒนา Application ตัวนี้กันค่ะที่สำคัญนะคะพวกเขาเหล่านี้เนี่ยยังเป็นนักศึกษากันอยู่เลยนะคะขอต้อนรับน้องๆทั้ง 6 คนจากภาควิชา Media Arts มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีผู้พัฒนา Application Thaivans ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
วันนี้มาทั้งหมด 6 คน
มากัน 6 คนเลยนะคะ
ใช่ ก็ต้องขอยกนิ้วให้ก่อนนะคะ เพราะว่า
ใช่
นักศึกษาของไทยเนี่ยเก่งจริง ๆ นะคะแต่ก่อนอื่นต้องขอถามก่อนค่ะว่า
ค่ะ
Thaivans นะคะ เกิดขึ้นมาได้ยังไงน้องภูมิแล้วกันค่ะเป็นคน
ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยก็คือเป็นปัญหาของตัวเองด้วยสมาชิกในทีมด้วย
บอก
แล้วก็หมายถึง คนหลาย ๆ คนพูดเข้ามาว่า
ค่ะ
จุดจอดรถตู้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยมันมีเยอะกระจัดกระจายมากเลยครับ
ค่ะ
เราลงพื้นที่เป็นดูแล้วมีกว่า 170 กว่าสายเลยทีเดียว
อืม
มีจุดให้บริการกว่า 20 กว่าจุดเลยทีเดียว
ค่ะ
คนก็เลยขึ้นไม่ถูก เอ๊ะ เราจะไปขึ้นตรงนี้ เราจะขึ้นตรงไหนอะไรเงี้ย อย่างภูมิเองตอน
ค่ะ
เรียนอยู่เงี้ยต้องขึ้นรถกลับบ้าน
ค่ะ
ภูมิลงจากรถไฟฟ้าปุ๊บภูมิ search ใน Google ว่าต้องไปขึ้นตรงไหน
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ต้องเดินอ้อมไปที่สุดปลายสกายวอล์กเพื่อจะไปขึ้นรถตรงใต้ทางด่วน
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
เราก็เดินอ้อมไปครับเดินอ้อมไปจนเรียนจบมปลายครับพอขึ้นมาปีหนึ่ง
อืม ค่ะ อ๋อ
เจอเพื่อนเพื่อนเก่าเขาอยู่บ้านทางเดียวกันอ่ะเขาก็พอลงจาก
ค่ะ
BTS ปุ๊บเขาพาลงสะพาน
ค่ะ
แบบลงไปเลยแบบเอ้าไม่เดินอ้อมเหรอเขาบอกว่าตรงเนี้ยก็มีไปนะ
เออ
เราเดินอ้อมมา3
อ๋อ
ปีทำไม
โอ้ก็เพราะว่าภูมิไม่รู้ก็เท่ากับว่าตัวภูมิเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องการเดินทางตลอดเวลาแล้วก็บวกกับตอนนี้น้องภูมิแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยู่ชั้นปีสี่มันเป็นโปรเจกต์การ
<laughs> ใช่ครับ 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 เป็นโปร
การเรียนด้วยไหมคะ
ใช่ครับเป็นโปรเจกต์จบของพวกเราด้วยครับเราก็เลย
อืม อ่าฮะ
ค่ะ
คิดว่าจะใช้โอกาสเนี้ยที่เรายังเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยแล้วก็มีอาจารย์มีมหาลัยมี
ค่ะ ค่ะ
คนคอยแนะนำเราเนี่ยในการทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วยดีกว่า
อ๋อค่ะถามจุ๊บแจงบ้างดีกว่าจุ๊บแจงมองปัญหาเรื่องของการเดินทางการใช้รถตู้เนี่ยยังไงบ้างคะ
ก็คือด้วยความที่อนุสาวรีย์มันเป็นศูนย์รวม รถตู้ที่เยอะที่สุดในเมืองไทย ถ้าเกิดเรามี Application หรือมีป้ายสัญลักษณ์ที่บอกก็น่าจะช่วยให้เขา ขึ้นรถตู้ได้ถูกด้วย และอย่างปัจจุบันคือไม่มีป้ายหรือไม่มีอะไรบอกเขาว่าเราต้องไปขึ้นตรงไหน ไม่มีข้อมูลบอกเขา เราต้องแบบเดินเข้าไปถามเองเนี้ยมันก็
อืม
ลำบากเสียเวลาด้วยค่ะ
ค่ะ ถามอีกนิดนึงว่าน้องๆทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ใช้บริการรถตู้แล้วก็เพื่อนๆหรือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้บริการรถตู้เยอะไหมคะ
เยอะมากครับวันหนึ่ง
เยอะมากค่ะวันหนึ่งประมาณ
เป็นแสนเลย
เป็นแสนคนค่ะ
อ๋อโอ้
เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลย
น้องๆก็ให้ก็บริการรถตู้เหมือนกันใช้บริการเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องภูมิเป็นคน
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้นคิดเลยใช่ไหมคะ
ปัญหาหนักไงเจอหลายปี
ใช่ครับแต่ปัญหา
เออใช่
<laughs> อ่าฮะ
และคือตอนนี้อยากทราบว่าแผนที่ในการให้บริการรถตู้เนี่ยเริ่มต้นจากตรงไหนบ้างเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็เริ่มแรกเราทำเป็นป้ายสัญลักษณ์ก่อนค่ะเพราะว่าทั้งป้ายสัญลักษณ์มันเป็นพื้นฐานในการคมนาคมในการขนส่งอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีป้ายสัญลักษณ์แล้วมี Application เลยมันก็ไม่สามารถจะตอบโจทย์คนได้ทั้งหมด
ค่ะ
เราก็เลยมีป้าย พอมีป้ายระหว่างเชื่อมโยงกับป้ายก็จะมี วิดีโอ information graphic เพื่อบอกเขาว่า
ค่ะ
Application ใช้งานยังไง แล้วก็จะมี Application ในการใช้งาน
ใช่แต่เมื่อกี้
อ๋อค่ะ
พอเราก็พอสมมติว่าเราจะทำแผนที่แล้ว เราก็เริ่มแรกเราต้องลงสำรวจบริเวณอนุสาวรีย์ทั้งหมดเลยใช่ค่ะ
พื้นที่ก่อนสำรวจพื้นที่
ใช่
ว่าที่นั่นมีอะไรบ้างเรามาย่อยข้อมูลยังไงให้คนเข้าใจได้ง่ายที่สุดค่ะ
อือฮึ ค่ะอืมแล้วทั้ง6คนเนี่ยทำหน้าที่อะไรกันบ้างคะด้านนู้นเลย
ค่ะ อ่ะจากเริ่มจากน้องหมิวใช่ไหมคะ
หมิวอ่า
ค่ะส่วนหมิวนะคะก็ทำหน้าที่ทำวิดีโออินโฟกราฟิกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพื่อแนะนำการใช้งานแล้วก็แนะนำหน้าตา
อืม
Application ให้ได้รู้จักกันค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ส่วนนับทำ Application ค่ะกับครูสองคน
น้ำ อ๋อน้ำเป็นคนทำแอปกับภูมิ
อ๋อเป็นคนนำ
ครับ
อ่าฮะ
แปมทำออกแบบระบบป้ายสัญลักษณ์ค่ะ คือทำกัน 3คนนะคะ
อืม อ๋ออือฮะ
สามคน
ค่ะแพรก็ออกแบบระบบป้ายสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็จุ๊บแจงก็ออกแบบป้ายสัญลักษณ์เหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ทำงานช่วยกันเป็นทีมแล้วก็
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
เราเริ่มต้นการทำเนี่ยมานานมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ อ่า
ก็เริ่มแรกเลยเราเริ่มลงข้อมูลตั้งแต่วันที่ ประ
ประมาณช่วงกุมภา
มาณเดือนกุมภาปีที่แล้วค่ะ
กุมภา
อ๋อปีที่
ปีที่
อ๋อปีที่
แล้ว
ใช่
แล้วอ่าฮะ
ก็นับกับปีหนึ่งกับปีกว่าๆเลย
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะเริ่มรวบรวมข้อมูลรถตู้สำรวจแผนที่สำรวจอนุสาวรีย์มาเรื่อยๆจนถึงประมาณวันที่
ค่ะอือฮึ ค่ะ
19 มีนาก็ได้ข้อมูลที่สมบูรณ์
ท้ายจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้ก็เริ่มใช้จริงๆแล้ว
ครับก็ตอนนี้ตัวป้าย
ถูกไหมคะ
ตัวป้ายก็มีให้ตั้งให้ใช้
ค่ะ
ที่สกายวอล์กบริเวณอนุสาวรีย์ค่ะกับเกาะพญาไทค่ะ
อื ม โอ้โหสุดยอดเลยอ่าฮะ
ก็คือจุดบริการรถตู้ที่เราใช้ Application นี่คือจุดคืออยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยถูกไหมคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือทุกคนถ้าเกิดจะใช้บริการรถตู้ก็ต้องไปที่นู่น
อืม อ่าฮะใครเป็นคนค่ะใครเป็นคนสำรวจเส้นทางนะคะ
ใช่แต่ว่าเขาจะหลง เราแบ่งกัน
ก็รวมลง
ก็ช่วยกัน
ช่วยกันเลย
ใช่ค่ะ
ช่วยกัน
พี่หมีถามน้องน้ำละกันจุดที่ยากที่สุดในการทำ
ต้องนับ
Application เนี้ยคืออะไรคะ
คือการที่ รวบรวมข้อมูลนะคะ
อืม
เก็บข้อมูลตั้งแต่แรก เก็บข้อมูลด้วยกันตั้งแต่แรกแล้วก็
ค่ะ
คือย่อยข้อมูลออกมาให้ผู้ใช้งานเข้าใจได้ง่ายอะค่ะ
อืมค่ะ
ในการออกแบบที่แบบจะสื่อออกมาให้ผู้ใช้งานเข้าใจตรง
เราวิเคราะห์ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราทำยังไงให้เขาถึงจะเข้าถึงข้อมูลนั้นได้ง่ายที่สุดแล้วก็
กันกับผู้ออกแบบ
อืม
ถูกใจเขาที่สุดนะ
ใช่
เนาะโอ้โหคือแค่สำรวจเส้นทางอะแอนก็ยากมากๆแล้วเอาถามถึงวิธีใช้บ้างดีกว่า
ครับ
อืม
ว่าเราเริ่มใช้กันยังไงคะสอนพี่ลูกหมีเยอะๆค่ะเพราะพี่ลูกหมีไม่เป็นเลย
จาก
เออแล้วบางคนที่
ได้ค่ะ
อือฮะ
บางคนเขาไม่ได้แบบใช้ Application
ใช่ไม่เชี่ยวชาญอ่าโอเคเริ่มแรก
คือก่อนอื่นเราต้องโหลด Application นี้ก่อนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโหลดเสร็จแล้วปุ๊บ
คือ ตัวนี้คือเราเป็นเวอร์ชัน demo ซึ่งก็คือตอนนี้เรากำลังอยู่ในการพัฒนาอยู่ครับ
ค่ะ
ก็คือ ขอบคุณสำหรับกลุ่มตัวอย่างที่มา
ค่ะ
ช่วยให้คำแนะนำกับ Application เรามากครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือจะเป็นตัว
อ่าฮะ
demo ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราเข้ามาปุ๊บเราจะมี2วิธีครับวิธีแรกคือเราอยากทราบว่าเราหลงที่อนุสาวรีย์เราไม่รู้อยู่มุมไหนของ
ค่ะ
เออถ้าสมมุติว่าเราจะไปอ่ะจากอนุสาวรีย์เราอยากจะไปรังสิตอย่าง
อนุสาวรีย์
อ่า
ใช่ก็คือแต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะเราอยู่ตรงไหนของเกาะอนุสาวรีย์นะ
เงี้ยอ่ะ
ค่ะ
ครับเราก็
ค่ะ
ค่ะ
สามารถคลิกเข้าไปดูได้ว่าเราอยู่ตรงไหนครับ
คุณอยู่ที่ไหน
ใช่ก็จะบอกว่าคุณอยู่ที่ไหนของอนุสาวรีย์ก็จะเป็น GPS เด้งขึ้นมาใช่แล้วก็จะเป็นแผนที่ของอนุสาวรีย์ครับ
อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ
โดยที่เราจะทำการแบ่งโซนให้ชัดเจนง่ายขึ้นจาก
ค่ะ
20 กว่าจุดเนี่ยเราแบ่งให้เหลือ7โซนครับ
อ่าฮะ
ก็โดยเราใช้สีในการช่วยแยกใช่
สีเออ
ค่ะ
ดูเคลียร์ดีอ่า
ใช่ครับแล้วก็เราสามารถคลิกเข้าดูแต่ละโซนได้ว่าโซนนี้มีรถตู้ของอะไรให้บริการบ้างนะครับโดยระบบของตัวนี้จะเป็นเรียงตามตัวอักษรแล้วก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
มีสารบัญตัวอักษรอยู่ข้างหน้าจะทำให้
อืม
รวดเร็วในการค้นหามากขึ้นครับ
อืมค่ะแล้วก็
อ่า
อ่ะแล้วหลังจากนั้นก็ทำไงต่อ
แล้วก็ ครับก็
ถ้าเรารู้จุดหมายปลายทางที่จะไปแล้ว
ใช่อย่าง solution ที่2ก็คือมีจุดหมายในใจไว้อยู่แล้ว
อ่า
ว่าเราจะไปไหนสมมุติ
ไปรังสิต
อ่า
สมมุติถ้าไปรังสิต
อ่าแฟชั่นไอแลนด์ก็ได้ค่ะอ่าอ่าแฟชั่น
สมมติแฟชั่นไอแลนด์ก่อนดีกว่า ก็เราก็ search เข้าไปแล้วก็ search ว่าพิมพ์ว่าแฟชั่นไอแลนด์พอ
ค่ะ
search ปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยมันไปเกาะไหนได้บ้าง
อ๋อคุณต้องไปเดินไปตรงไหนโอเค
เพราะว่า ใช่เพราะว่าการขึ้นรถตู้ไปสถานที่บางที่เนี่ยมัน
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ขึ้นได้จุดเดียวมันขึ้นได้หลายจุดซึ่งเราจะต้อง
อืม ค่ะ
เราตรงนี้มีประโยชน์ในการเปรียบเทียบข้อมูลของแต่ละจุดว่า
นี่ป่ะคะที่บอกขึ้นได้หลายจุดก็จากรถ่สี่สายอ๋อค่ะ
ใช ใช่ครับแล้วก็จะเป็นคลิกเข้าไปเพื่อดูข้อมูลของแต่ละจุดว่าจุดเนี้ยมีราคาให้บริการเท่าไหร่
อ๋อมีราคาบอกด้วย 30 บาทสายสีแดง
เปิด ใช่แล้ว ใช่รถรอบแรกกับรอบสุดท้ายของวินเนี้ยกี่โมง
อ่าฮะ อุ๊ยอันนี้ 35 บาทอ่ะ
ใช่ก็เพราะ <laughs> ว่า
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ปัญหาอย่างหนึ่งของรถตู้ก็คือว่าบางคันมันวิ่งไปที่เดียวกันแต่มันคนละสาย
อ่าฮะ
อ๋อ
คันนี้ขึ้นทางด่วนคันนี้ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันมีทั้งเรื่องแบบราคาแล้วก็เวลาด้วยแล้ว
มันละเอียดมาก ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีเบอร์โทรศัพท์คือถ้าเราอยู่ตรงจุดนี้แล้วมันขี้เกียจเดินไปจุดนู้นอ่ะก็เพิ่มอีก5
คือดี
บาทเนี่ย
ใช่ก็สะดวกดีก็คือเขาจะบอกหมดทุกอย่าง
ใช่เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจครับ
ค่ะเออค่ะอ่ะแล้ว
ค่ะ
ใช่แล้วก็เรายังสามารถคลิกดูทางผ่านของตรงนี้ด้วย
ก็ยังไงต่อคะ
เพราะว่าสายเนี้ยมันผ่านอะไรบ้างเผื่อจะลงกลางทางได้อย่างเงี้ยครับ
จ้ะ โอ้ยลงกลางทาง
แบบหมายถึงว่าสมมุติว่าเราจะไปแฟชั่นเงี้ยแต่เอ้ยมันผ่านรามอินทราเฮ้ย
โดนเตะลง
เออ
มันคราวหน้าไป
อ๋อ
แล้วเรา
ได้อะไรอย่างเงี้ย
คราวหน้าไปได
ต้องเสียครึ่งหนึ่งไหมคะ
้
ใช่
เสียเต็ม
ไม่ ไม่
ถ้าเราจะลง
แอนอย่าอุบอิบต้องเสียเต็มเพราะว่ามันเป็น
อ๋อเราเสียเต็มใช่ไหม
ครับ
บอกราคาแล้วแต่แค่ว่ามันผ่าน
บางคันก็ เท่านี้ตลอดสายบางคันก็เป็นระยะทางนะครับ
อ๋อเป็นระยะ
ค่ะ
ใช่ระบบมันยิบย่อยมากเลย
ทาง อ่าฮะค่ะ
แล้วนอกจากเส้นทางที่อยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วถ้าเราจะไปต่างจังหวัดมีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับก็มีข้อมูลของทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดของทุกสายในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
ใช่
อืม
อืมค่ะ
มีภาคอะไรบ้างนะคะน้องภูมิ
ก็จะ
ก็
ถ้าที่จะไปก็มีอะไรบ้าง
มี ภาคกลางส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางในกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดภาคเหนือถ้าไปจากที่เราสำรวจมาภาคเหนือไปไกลสุดก็คือพิษณุโลกค่ะ
อ๋อไปไหว้พระพิษณุโลก
ถ้าเกิด ใช่ค่ะภาคแล้วก็ภาค <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดไปภาคอีสานไกลสุดจะโคราชค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่อยากไปมีประจวบไหมอ่ะ
มีค่ะประจวบใกล้ไกล
ได้อยากไปทะเลประจวบ
อยากจะไปเที่ยวทะเลโดยร
สุดค่ะ
<laughs> อยากไปเที่ยวทะเลอ่าฮะอ่ะพูดถึงอันนี้ก็คือเคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ถตู้เออ สะดวก ค่ะ
ใช่นี่คือฟังก์ชันของ
ว่าการใช้งานเนี่ยเป็นอย่างนี้ฟังก์ชัน
ใช่
ใช่ครับ
เป็นแบบนี้อยากค่ะ
ซึ่งจะออกมาเร็วๆนี้
จะออกมาเร็วๆนี้เนอะตื่นเต้นแทนอ่ะอ่า
ใช่ครับ
เร็วๆนี้นี่คือภายในเดือน
ฮะ พรุ่งนี้
ไม่ถึง
ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการพัฒนาอยู่ครับก็คือมีการแก้บั๊กแก้ข้อผิดพลาดบางจุดหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็รอแอปพูฟจากทาง Store ด้วยว่าเขาจะให้เราลงเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะมีการพัฒนา Application ไปในทางทิศทางไหนเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ครับก็ตอนนี้เราออกแบบสำหรับเวอร์ชัน Android ครับก็
อืม
แต่ว่าพอเราปล่อย demo แล้วก็ทำแบบสำรวจมาเนี่ยคือ feedback มันดีมากแล้วก็
อืม
มีคนอยากให้ทำในแพลตฟอร์มอื่นๆเช่น iOS
ค่ะ
iPhone อย่างนี้ด้วยอะครับ
และในกรุงเทพเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเราถือว่าละเอียดยิบย่อยมากไหมพี่อยากไปเอ็มควอเทียอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็คือไทย
<laughs> จำ
Application เนี่ยจะมี สำรวจทางผ่านได้เลยว่ามันจะผ่านอะไรบ้างเ
อ๋ออุ้ยเลิศอ่ะ
เออมันก็จะสะดวกมากขึ้น
หมือนแฟชั่นไอแลนด์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แถมที่สำคัญแล้วประหยัดด้วยนะคะพี่หมีใช่
อืม ประหยัดเนอะเออเลิศอ่ะดีจังเลยอ่ะ ภูมิคิดว่าไทยแวนส์เนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับคนในสังคมบ้างคะ
ครับก็ประโยชน์อย่างแรกเลยก็คือ คิดว่าเป็นทางหนึ่งให้ช่วยเหลือสำหรับคนที่ไม่เคยขึ้นรถตู้มาก่อนหรือว่าชาวต่างชาติที่มาขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแพรเสริมเรื่องชาวต่างชาติที่เข้ามา
ค่ะ
ว่าเราได้ช่วยชาวต่างชาติด้วยอะค่ะเพราะว่าเราได้เอาตัวป้ายเนี่ยไปตั้งที่อนุสาวรีย์แล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการตรงป้ายเราด้วยทำให้เขารู้ว่าจุดจอดรถตู้อยู่ตรงไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โหก็ดีมากๆเลยก็ถือว่าเป็น
ก็สะดวกและรวดเร็วใช่ค่ะ
Application ที่ดีนะคะแล้วก็พี่ลูกหมีแล้วก็รายการของเราก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง6คนมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากครับ
ที่นำสิ่งดีๆมามอบให้กับพวกเรานะคะซึ่งก็คุณผู้ชมก็สามารถโหลดแล้วก็
คะขอบคุณนะคะ
เข้า Thaivans ได้เลยนะคะ
ครับติดตามได้ที่แฟนเพจของ Thaivans
ใช่แต่ว่าต้องรอก่อนนะคะอย่าเพิ่งโหลดตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็สามารถโหลดได้แล้วค่ะ
เร็วๆนี้ใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะพบกับสุดยอดผลิตภัณฑ์บางกอกแบรนด์สักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะคะถ้าพูดถึงผลไม้ยอดนิยมที่ชอบทานกันทุกบ้านเลยคงหนีไม่พ้นมะม่วงนะคะและแน่นอนว่าค่ะถ้าทานมะม่วงเปรี้ยวหรือว่ามะม่วงมันเนี่ยก็ต้องย่อมต้องทานคู่กับน้ำปลาหวานเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อยของมะม่วงให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสุดยอดน้ำปลาหวานกันค่ะที่ทำขายมานานกว่า 30 ปีแล้วนะคะจนเป็นที่รู้จักแล้วก็เลื่องลือไปถึงรสชาติความอร่อยที่ไม่เหมือนใครค่ะและตอนนี้นะคะลูกหมีก็รู้สึกว่าเปรี้ยวปากมากๆเลยล่ะค่ะเราจะไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่านะคะขอต้อนรับพี่ดารุณีแล้วก็พี่นากูลนะคะสุดยอดน้ำปลาหวานเจ๊หมูจากเขตดอนเมืองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
พี่ดารุณีขอเรียกว่าเจ๊หมูแล้วกันนะคะเพราะว่าเป็นน้ำปลาหวานเจ๊หมูดอนเมืองกับพี่นากูลของเรานะคะ
เจ๊หมูค่ะ เจ๊หมูดอนเมืองนี่ต้องพูดเสียงดังๆหน่อย คือไม่อยากจะบอกว่าคุณผู้ชมคะถ้า กล้องเนี่ยมีได้สามารถรับกลิ่นได้ด้วยนะคะเราก็จะแบบโอ้โหตอนนี้แบบกลิ่นตลบอบอวนห้องส่งมากๆ
แทนได้รับกลิ่นได้เนี่ย กลิ่นมันมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก่อนจะต้องเริ่มถามนะคะเจ๊หมูก่อนละกันนะคะถามว่าเริ่ม
ค่ะ
ทำมานานแล้ว30ปี
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มมา30ปีแล้วใช่ไหมคะ
กว่า 30 ปีค่ะ
ค่ะเริ่มมาได้อย่างไรคะ
ก็คือสมัยหนึ่งก็คือเราเป็นแม่ค้าริมฟุตบาท
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ขายผลไม้ทุกอย่างแต่ว่าถึงหน้ามะม่วงเราก็ทำน้ำปลาหวานขาย
ค่ะ
อ๋อ
ช่วงนั้นเขาไม่นิยมซื้อกันนะคะเขาจะขายกันเป็นชุดแต่เราทำขายเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ลูกค้าบอกทำไมอะน้ำปลาหวานมีแต่ข้าวแถมกับมะม่วงทำไมเจ้านี้ต้องขายน้ำ
อืม
ทำไมต้องขายแยก
ก็คือว่า
อืม
เราขายกับมะม่วงลูกค้าเอาเยอะๆเอาเยอะๆเราก็ขาดทุนนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็คุณจะเอาเยอะคุณซื้อแล้วกันนะ
อืม ค่ะก็เลยซื้อ
เราก็ขาย
อ๋อ
แยก
แยก
ค่ะ
ค่ะ
มะม่วงก็ต้องซื้อต่างหากแล้ว
ค่ะถุงละ 10
ก็ต้อง
น้ำปลาหวานต่างหาก
บาทถุงเบ้อเร่อนะคะสมัยก่อนใช่ค่ะ
แต่ก่อนนะคะหูสมัยก่อนถุงใหญ่มากก็ถามพี่นกูลนะคะว่าทำไมถึงตอนนั้นเนี่ยเราถึงคิดที่จะทำน้ำปลาหวานขายทำไมไม่ขายอย่างอื่น
ค่ะค่ะ 30
จริงๆที่ร้านก็ขายหลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่พอดี
ค่ะ
ทางเนี้ยเขาทำน้ำปลาหวานอร่อย
อ๋
อ๋อ
น้ำปลาหวานอร่อย
อมันมีเหตุ
เจ๊หมูทำน้ำปลาหวานอร่อยถูกไหมคะ
ครับ ก็เลยบอกเราน่าจะมาพลิกมาขายอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ อืมค่ะแล้ว
แล้วก็พอดีเรามาได้เข้า โอท็อปเข้าอะไรพวกธงฟ้า
ค่ะ ค่ะ
พวกในแบรนด์ของเขา
ค่ะ
แล้วก็มีของพวกพาณิชย์ของ การท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็เลยได้เข้ามาอยู่จุดนี้
อ๋อแล้วอันนี้ได้เข้ามาอยู่กับบางกอกแบรนด์นานหรือยังคะหรือว่า
ค่ะคือว่า ครั้งแรกเราไม่คิดจะคัดสรรนะคะพอดีผู้ร่วมงานหลายๆคนบอกเรามาถึงขั้นนี้เราน่าจะคัดสรรนะคนเข้ามาที่หลังเราอ่ะยี่ห้ออื่นน่ะเขาคัดสรรนะ
ค่ะ ค่ะ อ
อืมื
ม
ในเมื่อเขาคัดสรรปี55ค่ะ
ค่ะอืม
ปีแรกก็คือได้5ดาว
โอ้โฮ
ได้ 5ดาวแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็ ของบางกอกแบรนด์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้อะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันแล้วเจ๊หมูก็เริ่มพัฒนาคัด
ค่ะ
อืม
สรรจนมาเป็นน้ำปลาหวานที่โด่งดังมากๆแล้วเจ๊หมูมีการพัฒนาสูตรอย่างไรคะ
มีคือว่าเราเน้นคุณภาพ
ค่ะ
1กุ้งเราก็ไม่ใส่สี
ค่ะ
ค่ะ
2สารกันบูดเราไม่ใช้เลย
คือทุกอย่างนี่คือปลอดภัย
อืม
คือปลอดภัยหมด
หมด
ค่ะ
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 อืมกุ้งนี่เรารับมาจากไหนคะ
คือเรามีคนส่งให้ค่ะโดยตรง
โอ้โฮ ค่ะ
คือเราทำไม่ใส่สี
จริงๆน้ำปลาหวานเจ๊หมูมีส่วนผสมอะไรบ้างคือน้ำปลาหวานที่เห็นข้างหน้านี่ผสมกะปิมีกี่
เออ มันมีกี่แบบอะคะเออ
มีกะปิหวานน้ำปลาหวานนะ
แบบคะ
อันนี้คือกะปิด้านนี้
คะ
อันนี้
กะปิหวาน
อ๋อกะปิหวาน
อันนี้เป็นแบบกะปิหวาน
ด้านนู้นน้ำปลาหวาน
อ๋อน้ำปลาหวานอ๋อแตกต่างกัน
ครับผม ครับผมมีสอง
ค่ะ
อะฮะ
รสมีสอง
อร่อยทั้ง
สองรส
รสชาติ
สองอย่างอะค่ะคนละ
แล้วแต่คนชอบแต่
ค่ะ
ใช่แล้วแต่คนชอบ
กุ้งเป็นกุ้งหอมเป็นหอม
ครับ
ใช
ครับ
พริกเป็นพ่ริกคือแบบ
หัวหอมนี่คือเราจะไม่ไปใส่ใน
เราไม่ได้ใส่ในกระปุกดินในบรรจุภัณฑ์เราจะไม่มีนะฮะ
บรรจุภัณฑ์เลยเพราะว่าใส่แล้วมันจะเป็นเชื้อราได้
เราจะไม่มีหัวหอมใส่เราจะใส่แยกต่างหาก
เราก็จะให้ลูกค้าต่างหากค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
อือหือดูดีมากๆเลยแล้วเล่าขั้นตอนการทำน้ำปลาหวานแบบคร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะคือว่าหนึ่ง
ค่ะ
คือเราเอาส่วนผสมมีน้ำตาลกะปิอย่างดีน้ำปลาอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือมาผสม ตามสูตร
ค่ะ
ตาม
แล้ว
อืม
สูตรโบราณของเรานะ
ต้องให้เดือดให้เดือดแล้วก็เรา
ค่ะ
ไม่ใส่แบะแซไม่ใส่อะไรเลยต้องน้ำตาลต้องพอเสร็จแล้วเราก็ผสมกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
กุ้งนี้ เราต้องไปอบก่อนนะคะ
อืมต้องอบกุ้ง
อบฆ่าเชื้
เพื่ออะไรคะเจ๊หมู
ก่อน อะฮะ
อนะคะเราเก็บไว้ได้เป็นปีจะได้ไม่เป็นเชื้อราเพราะกุ้ง
อ๋อต้องฆ่าเชื้อก่อน อ๋อ
ค่ะ
นี้เขามาบางที่อาจเราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุว่าเขาจะอบมาหรือว่าเขาตากแบบไหน
เออ เออ
ค่ะ
เราก็ต้องฆ่าเชื้อ
ใช่คือไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เอาให้ชัวร์
เลยใช่เราก็ต้องมาอบอีกทีหนึ่งแล้วมาผสมนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอน
อืม ขั้นตอนนั้นก็คือแล้วก็ปรุงรสอะไรให้เรียบร้อยโอ้โฮก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วขั้นตอนที่ถ้าเกิดขั้นตอนที่ยากที่สุดเลยอะคะในการทำน้ำปลาหวานมีขั้นตอนไหนบ้าง
ดูไม่ยาก เออ ค่ะ
ขั้นตอนคือว่า
ตอนเคี่ยวเนี่ย
ตอนเคี่ยวนะคะมันเหนื่อยเพราะเราทำเยอะทำหม้อใหญ่
ตอนเคี่ยวเหนื่อยฮะ ทำหม้อใหญ่เคี่ยว
คือเจ๊หมูทำเองเป็นคนลงมือเอง
ทำหม้อใหญ่ ค่ะ
ค่ะก็มีผู้ช่วย
เลยใช่ไหมคะเคี่ยวเอง
มีผู้
อะค่ะ
มีผู้ช่วย
ช่วย
แอนก็
มีแต่เรา
ด้วย
ถามเจ๊หมูกับพี่นกุลไปเรื่อยๆพี่จะชิม
ต้องทำเอง
ก็เชิญชิมได้เลย
ให้เพราะเผอิญ
ชิมเลยค่ะ
ลองชิมเลย
คือพี่ไม่ค่อยสันทัดกะปิแต่เพื่อนพี่ชอบแต่พี่ซื้อไปฝากแต่พี่สันทัดน้ำปลาหวานงั้นพี่จะ
เออ
จิ้มเยอะๆเลยค่ะ
ชิม จิ้มเยอะๆเลย
เชิญครับเชิญได้เลยครับ
อ่ะชิมเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ต้องจิ้มเยอะ
ชิมเลย
ต้องจิ้มเยอะ
คือแบบที่พี่ลูกหมีทานนี่คือน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
ๆน้ำปลาหวานค่ะ
ปกติที่ไม่ผสมกะปิถูกไหมคะ
ๆอืม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่
มีกุ้งด้วยแอน
อยู่ข้างหน้าหนูเห็น <laughs> เป็นไงคะ
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราจบรายการก็จะเนี่ยแหละ
พูด จะ น่าอร่อยมากๆเลยพูดถึ
ร้านนี้กะปิฮะชิมได้เลย
งน้ำปลาหวานทั้งสองแบบเลยถามนิดนึงว่าเราแพ็คแบบนี้อย่างเงี้ยราคาไซส์เท่าไหร่คะไซส์นี้
เล็กสุด3 ออนซ์นี่20 บาทจ้ะ
20 บาท
ค่ะแล้วก็อย่าง
ค่ะ
ตกใหญ่ขึ้นมาหน่อย
40ค่ะ
40แล้วก็
แล้วก็ 70 บาทค่ะ
70
อ๋อ
ค่ะจะถูกกว่า
บาท
ก็ราคากำลังดีแต่เก็บก็คือจริงๆ
ยี่ห้ออื่นรับประกันได้ค่ะถูกมาก
เก็บได้นานไหมคะ
แล้วเจ๊หมูบอกเก็บไว้ได้นานถ้าในตู้เย็น
ถ้าเข้าในตู้เย็นนะคะอุณหภูมิในตู้เย็นเก็บได้เป็นปีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ข้างนอกเรา3 เดือนไม่เสียค่ะแต่รสชาติมันจะเปลี่ยนไปหน่อย
ค่ะ เราถามอย่างรวดเร็วเลยว่ามะม่วง
อ๋อ ใช่ตอนนี้อยากทราบมากเลยเพราะว่ามะม่วงนี่คือแบบ
มะม่วงนิดนึงว่ามะม่วงนี่คือเป็นพันธุ์อะไรคะ
ตอนนี้คือเป็นมะม่วงพันธุ์ใหญ่ออกคือเขียวไต้หวัน
เขียว
ค่ะ
ค่ะ
ไต้หวัน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าทานจริงๆตามฤดูกาลก็เป็นทวายเดือน 9นะคะจะมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวมันค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะและอย่างที่เห็นถ้าเป็นลูกเล็กลงมาหน่อยอะ
ไอ้นี้เป็นมหาชนกอะค่ะ
ค่ะ
เป็นมหาชนกแต่จะ
ค่ะแต่
ค่ะ
อมเปรี้ยวใช่ไหมคะ
มีรสชาติเปรี้ยวค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็กำลังจะบอกว่าทั้งน้ำปลาหวานก็อร่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาหวานแล้วก็กะปินะคะแต่ว่ามะม่วงก็กรอบแล้วก็รสชาติดีมากๆสุดท้ายค่ะอยากให้เจ๊หมูเนี่ยฝากร้านหน่อยค่ะว่ามีขายที่ไหนอะไรยังไงเต็มที่เลยค่ะ
ใช่
ค่ะคือขอฝากร้านเจ๊หมูดอนเมืองหน่อยค่ะคือเราไม่มีหน้าร้านนะคะแต่อยู่โครงการธงฟ้า
ค่ะ
แล้วก็โอท็อปค่ะ
อือฮึ
โอท็อปกทมนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะมีงานที่เขาเชิญตามงานสภาวัฒนธรรมหรืองานที่แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาจะเชิญเราไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
แล้วก็
ค่ะ
มากค่ะ
มีเบอร์โทรอยู่นะคะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ
ค่ะ ที่ 086015-8702 นะคะก็สามารถไปหาซื้อหรือโทรไปสั่งกับเจ๊หมูได้วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊หมูแล้วก็พี่
ค่ะ ใช่แล้วก็ไปอุดหนุนได้ ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
นักกูล
มากค่ะ
ขอบคุณนะ
ครับผมครับ
มากๆนะคะที่
คะขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะ
นำความอร่อยมาให้นะคะจากเพจดอนเมืองนั่นเองนะคะก็ขอให้ร่ำรวยคนเข้าคนโทรสั่งเยอะๆเลยนะคะ
ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเป็นลูกค้าในนั้นเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรามีแอนิเมชันดีๆมาฝากสักครู่เดียวค่ะ
ละค่ะ